สวัสดีค่ะ มาแล้วกับรีวิวอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีทริปไปเที่ยวนะคะ สิ่งนี้คือของที่แบมสั่งไปเมื่อวันที่ 26 นะ ทะเล น้องมาไกล น้องมาจากจีน น้องมาถึงแล้ว สิ่งนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะ เหมือนเดิม ไม่มีที่ตัด แต่หยิบมาแล้วก็ลืม มีดอันเดิมนะคะ จุ๊ย จึก แทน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  เลิกไม่ได้นะนิสัยทำ sound effect เอง นึกออกไหม คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย แต่เอาจริงเราเคยบอกไปแล้วไหมว่าเดี๋ยวมันจะมี อะไรสักอย่างมาส่ง มันคือ เก้าอี้นั่นเอง เก้าอี้ของ 3F UL Gear นะคะ มา เบามาก เฮเลน Born to Explore นะคะ เกิดมาเพื่อ สำรวจ เรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่แกะครั้งแรกเลยนะ แน่สิเพิ่งแกะซองเมื่อกี้ก็ต้องครั้งแรก งง นี่ มีถุงให้ แล้วก็ ชึบ อุ้ย ออกมาเป็นอย่างนี้ โอ้ย เก็บเล็กอยู่ใช่ไหม มีวิธี อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เราจะมาประกอบกัน ลืมเก็บมีด เก็บก่อน ดูผิดฝั่ง นี่นะ มันจะเป็น มีตัวรัดผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น นี่คืออะไร อลูมิเนียม 7075 อลูมิเนียม
คุณสมบัติของอลูมิเนียม 7075 นะคะ ก็คือเป็นอลูมิเนียมผสมกับสังกะสีในอัตราส่วนประมาณ 5-6% ทนทานต่อการเกิดสนิม แล้วก็การผุกร่อนสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ช่วย นี่ หุย มันแบบ Amazing เป็นอย่างนี้ เป็นข้อต่อเห็นปะ แล้วมันก็จะ กึกเข้าไป เดี๋ยวนะคะ
นี่ เสียบให้ตึง เข้าไปยังเนี่ย โอเค
เรียบร้อย เป็นเก้าอี้ขาแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับพื้นที่ที่มีความแบบว่าเปียกหรือว่าดินนิ่มนะ อย่างไอตัว Chair One Chair Zero อย่างเงี้ย มันเป็นขาแบบทิ่มๆใช่ไหม มันก็จะยุบได้ง่าย เพราะว่าน้ำหนักอ่ะมันกดลงไปที่จุดเดียว แต่ว่าถ้าเป็นขาอย่างเงี้ย เหมือนน้ำหนักของเราอ่ะ มันก็จะกระจายไปตามเส้นนี้นะคะ ทำให้มันจมได้ยากกว่าเดิม ลองนั่งก่อน รีวิวเรียวๆปะ ลองนั่งแป๊บ แต่ นี่นะ ผ้ามันเต็มไหม เดี๋ยวดูกัน ก็โอเคอยู่นะ เต็มอันอยู่ จะหงายโชว์ทุกคนปะ เอาดีๆ โอ้ยมันก็นั่งได้ นั่งได้ นั่งได้ เวทนะคะ น้ำหนักอยู่ตัวนี้อยู่ที่ 240 กรัม 8.5 ออนซ์นะคะ โอเค ผ้าข้างบนเป็นผ้า X-Pac นะ โอเค เราลงมาก่อน หัวขาดอีกแล้ว นี่ ก็โอเคเลยนะ ราคา พูดถึงเรื่องราคาดีกว่า อันนี้แบมกดมาอยู่ที่ เป็นหน่วยดอลลาร์นะ 20.30 ดอลลาร์นะคะ ซื้อใน Alibaba นะ เราพิมพ์ไปได้เลยว่า 3FUL Gear แล้วก็แชร์นะคะ เป็นหาอย่างเงี้ยแหละ ก็ราคาขึ้นอยู่กับค่าเงินด้วยนะ ซึ่งราคานี้ถามว่าถูกไหมสำหรับเก้าอี้ก๊อกแก๊กอันนี้ มันมีที่เป็นรูปทรงคล้ายๆกันน่ะ คือของ Keith แล้วก็มี Grand Trunk Micro Stool นะคะ แต่ว่าของ Keith อ่ะ มันจะเก็บได้ไม่เล็กเท่านี้ แต่ มันผลิตมาจากไทเทเนียมนะคะ อันนั้นก็จะแพงเลยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทมั้งไม่แน่ใจ ส่วน Grand Trunk เนี่ยอยู่ที่ 1,200 กว่าบาท แต่ว่าไม่มีของนะคะ โอเค เก็บไหมอ๋อ นี่เก็บอย่างนี้ แล้วก็ เอาผ้ามา ยัดเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะ ชุบ นี่ แล้วเราก็ยัดเข้าไปที่เดิม นี่ เรียบร้อย เก็บเล็ก อันนี้คือมือแบม เล็กอยู่นะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไปสั่งกันได้ แต่ว่ารอนานนิดนึงนะ ประมาณ 10 วันได้ไหม เกือบ 10 วันนะคะ นี่เก้าอี้ Ultra Light 3FUL Gear ไปสั่งกันได้นะคะ วันนี้ก็ อ๋อ แถมละกัน ไปเดินงานไทยเที่ยวไทยมา เมื่อวานวันสุดท้ายใช่ปะ เอ้ย วันนี้วันสุดท้าย ถ้าเมื่อวานวันสุดท้ายแล้ววันนี้ไปได้ไง อ่ะ วอเชอร์ที่เที่ยว แล้วก็ มี ไม่เกี่ยวเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าก็ให้ดูแล้วกัน เสื้อโคลัมเบีย เสื้อเดินป่า แคนมาก ซื้อส่วนนี้นะคะ ซื้อที่นอกงานใช่ปะ ไม่ใช่นอกงานนี่ ซื้อที่เมกะ ไปกินข้าวที่เมกะก่อนเข้างาน นี่ลด 10% โอเค ก็ซื้อไปไม่มีไรพอเข้าไปในงานลด 15 นะคะ แล้วก็อีกอันนึงกางเกง cargo pants น่ารักมากของ The North Face นะคะ โอเค ไม่เกี่ยวหรอก จริงๆเก้าอี้จบไปนานแล้ว ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย